มาแล้วเพลงประจำด้อมเรือกล้วยค่ะ เรือกล้วยมาแล้วเอ็นดู บูมเอาอีกแล้วนะบูม บูมแสบมากทุกคน เนี่ยแหละที่ทำให้นุกปายกลัวบูม คือแบบดีนะที่ไม่ได้อยู่ในผับถ้าอยู่ตามผับนะบูมรั่วกว่านี้อีกทุกคน บูมรั่วกว่านี้นุกปายเละกว่านี้อีกยังดีที่แบบ อยู่ในแบบ ที่แบบนี้ ถ้าอยู่ตามผับที่น้องไปเล่นคอนเสิร์ตในผับนะบูม จัดหนักกว่านี้อีก น่ารัก แต่ก็แบบเขาเล่นกันนั่นแหละทุกคนเขาเล่นกันเขาหยอกกันเอ็นดูน่ารักมาก ชอบเรือกล้วยอ่ะมันน่ารักดีทุกคนก็เล่นกับน้องอ่ะน่ารักมาก เอ็นดู สนุกมากคอนวันนี้สนุกมากค่ะถือว่า ก็ มีอะไรแปลกใหม่เนาะทุกคนวิ่งตามดูเอานะบุ๋มลงทั้งสองช่องเลย มันน่ารักดีค่ะก็ <laughs> ไม่มาม่าแค่นั้นพออย่ามาม่า อย่าคิดแทนน้องแล้วกันเนาะอย่าคิดว่าน้องไม่โอเคหรืออะไรยังไง แค่นั้นแหละไม่มีอะไร มันก็คือการแสดงการเล่นกันเพื่อนเล่นกันเพื่อนหยอกกัน อะไรแบบเนี้ยเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากมาย พรุ่งนี้เรื่องใหม่แล้ว
เดี๋ยวเราลงไปขี่ข้างล่างดีกว่าปะ มา
ขี่ตรงไหนเพื่อน
ต่อแถวต่อแถวกันสวัสดีครับ
มึงระวังเหยียบอันนี้นะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา เรือกล้วยให้ยาวที่สุดในค่ำคืนนี้เลย มา มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา มายืนเลย เฮ้ย ต่อแถวกันต่อแถวกันต่อแถวกัน มา มา โยกหน้าแล้วก็โยกหลังก็พอนะจ๊ะ Let's go เฮ้ยต้องไปหาครูต้องไปหาครูต้นว่ะอย่ามาอย่ามา ไม่ปะทะกัน ไป
มึงจะร้องตอนไหน
รอเขาส่งมา เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกเรือกล้วย โอ้เดี๋ยว
โอ้ย
บอกเราดูเราโยกเขาเป็นเนี่ย
พี่ทำไม่เป็นใช่ไหมผมทำให้ดูดูไอ้บูมมึงดูด้วย อย่างนี้
เรือกล้วยเขามี
อ่ะมา เอามาเดี๋ยวส่งมา
ปะ
ส่งมา
เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับเอามาโยกมาโยก
เนี่ย ก่อนที่จะสอยเดี๋ยวก่อนที่จะสอยขึ้นพี่ต้องทำตูดพี่ต้องอยู่อย่างนี้ตูดพี่
ตูดพี่ต้องมาก่อนตูดพี่ต้องโผล่ก่อน
นี่ ปั๊บแล้วพี่ก็เด้าปั๊บแล้วพี่ก็ อย่างนี้ โอเคปะ ตัวแทน ตัวแทนมา ตัวแทนมาตัวแทนมาเอาลองดู เอาลองดู
ลองดู
อย่างนี้
พี่อาสู้ เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับเอามาโยกมาโยกเอาโยกเอาโยกเอาโยกโยกโยกโอ้ย
อุ้ย
มาได้แล้วนะ ได้แล้วนะ
ไป ไม่กูโดนหน้าอีบูม
สมน้ำมัน มาอีกหนึ่งรอบพร้อมเพรียงกันจ้า ต้องสู้มัน ยกซ้ายยกขวาจ้า
ส่งมา
เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวสิครับเอามาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับเอามาโยกมาโยกเรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยก
ไปอย่าถอยมาออฟอย่าถอยมา
กูว่าแล้ว
อีบูม
กูว่าแล้ว
แตก แตก
อีบูม
อีงูพิษ
มึงโยกแรงไป
อีบูม
โอเค
มันนุกขี่ยัง
ไม่เอาถอดไปให้เขา มาพี่เต้ย โอ้ แค่โยกหน้าแล้วก็โยกหลัง ได้แล้วได้แล้ว มา ต่อยาวๆเลยครับปะ เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับเอามาโยกมาโยกเรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยก
พอสักกว่าจบแล้ว อยากได้แล้ว ไป ไปกันไปที่มาอยาก